ชมวิว
สวัสดีครับผม
ธรรมชาติ
659 วัดนะครับ วันนี้จะพามาออกกำลังกายชมธรรมชาตินะครับรอบ
ชมวิว
กองร้อยโรงเรียนตำรวจภูธร 6 ครับ
ชมธรรมชาติ
จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ครับสวยมากครับ แล้วก็
ออกกำลังกาย
กำลังตอนนี้กำลังทำถนนอยู่ครับ เลย ถนนเลยขรุขระหน่อย ตอนนี้ นักเรียนก็จะมาวิ่งรอบๆนี่ครับผู้เข้าอบรม จะวิ่งครับสวยมากครับเป็นเขาครับเขาด้านบนนะครับ ดูสวยมากเลยครับ วิ่งตอน เย็นๆนะครับนี่เดินวิ่งวันนี้อายุมากแล้วก็เดินเอาครับ วิ่งไปบ้างเดินมาบ้างครับ เดินรอบหนึ่งก็เหนื่อยแล้วครับ อายุมาก นี่ครับดู ข้างล่างเป็นเขาเป็นถนนเป็นข้างล่างมีตึกมีนะครับ นี่ข้างบนเขานะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ คนปกติก็เข้ามาไม่ได้ครับแต่คืออันนี้เป็นข้าราชการตำรวจและผู้อบรมโรงเรียนนี่นะครับหรือนักเรียนวิ่ง รอบๆนะครับ ขึ้นวิ่งครับดูนะ สวยมากครับ ดูด้านข้างนะครับนี่วิวด้านข้างครับต้นไม้ขึ้นสวยครับวิ่งไป ได้ชมธรรมชาติไปนะครับ สูดดมธรรมชาตินะครับ ใครชอบธรรมชาติ โอ้เหมาะมากแล้วครับเนี่ย ดูครับ ข้างหลังผมนะครับเรากำลังทำถนนอยู่นะครับ ถ้าทำเสร็จนี้ถนนถ้าทำเสร็จนี้ก็จะน่าวิ่งมากกว่านี้ครับเพราะอันนี้กำลัง อัดดินอัดปูนลงไปอัดดินครับอัดหินครับ เดี๋ยวน่าจะเอาลง เป็นลาดยางนะครับขึ้นข้างบน นี่ครับก็เดิน ออกกำลังกายครับข้างทางมีดอกไม้ด้วยครับ ต้นไม้สวยมากเลยครับ ดูสิครับ นี่ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหดูข้างทางนี่ครับดอกไม้มีต้นไม้ ข้างทางชมวิวไปด้วย เป็นบรรยากาศธรรมชาติ ครับในออกกำลังกายแบบ สูดดม บรรยากาศธรรมชาติได้ รับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ร่างกายเจ้าก็จะแข็งแรง นะครับ ผมก็เดินตามออกมา นี่ข้างทางดอกไม้ขึ้นนะ แล้วก็มีต้นไม้ต้น จะมีต้นสะเดาต้นอะไรครับ จะไปรับประทานได้นะครับต้นสะเดา ดอกสะเดาช่วงนี้ดอกสะเดาก็ออกอยู่แล้วดอกไม้สวยนะครับ ดูนะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะพาชมไปรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดินไปเรื่อยผมยังไม่วิ่งก็เดินเอาครับ เดินก็เหนื่อยแล้วครับดูเนี้ย ตอนนี้ตอนประมาณ 4:30นะครับ แดดก็ส่องหน่อยแดดลำแดดอ่อนๆนะครับส่องมา เดินเอานะครับส่วนใครนั่นเก่งนั่นหน่อยก็วิ่งสวนกันได้นะครับเนี่ยข้างบนจะเป็นฐานให้นักเรียนพวกชัยยะพวกอะไรครับเนี่ย นักเรียนเขาจะมาฝึกเวลานั้น นี่ครับฐานสำหรับ ให้นักเรียน นายสิบครับ เพราะว่านี่เป็นโรงเรียนนายสิบ ก็จะใช้ไปให้นายสิบมาฝึก โดดข้ามพจชัยยะพวกอะไรนี่กัน นี่ครับแล้วก็ อันนี้ก็เดินมีครับนะออกมาวิ่งมาเดินกันแล้วครับ ส่วนนี้ครับ ยางเห็นไหม เป็นตะกอนใช้ฝึกให้นักเรียนนายสิบฝึกนะครับ ลอดท่อแล้วก็โดด นี่โหดมากครับตำรวจ ทั้งตำรวจนายสิบตำรวจนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างบนครับเนี่ย ถ่ายให้เห็นนะครับคนก็วิ่งเดิน ต้นสะเดาต้นอะไรครับ เต็มหมด นี่ครับข้างทางนะครับดูข้างทาง นี่ต้นไผ่ต้นอะไรเนี่ย รอบๆนี่ต้นสะเดานะครับ สะเดาออกดอก เก็บไปกินได้นะครับ นี่ครับข้างทาง เดินมาก็จะครึ่งทางแล้วกัน เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็น ออกกำลังกาย ที่ดีมากนะกัน พวกบรมก็ได้มาออกกำลังกายเดินกันตอนเย็น ทางทางนะครับเรากำลัง อันนี้โครงการเขาคือจะลาดยางขึ้นไปหมดนะครับ ทำถนนแต่ก่อนก็อัดไปแล้วแต่ว่ามันไม่ดี ก็เลยทำใหม่นะครับนี่ต้นไผ่ก็มีข้างๆ อันนี้ครับเดินมารอบนึงครับลอดตอนนี้จะทะลุเข้าไปที่ ลาน ฝึกใหญ่นะครับนี่ครับมองเห็นทะลุเข้าไปนะครับ นี่ครับในทางลงอันนี้ทางลงไปรับประทานอาหารนะครับมาถึงตรงนี้แล้วครับ ข้างหน้าก็เป็นลานธรรม ลาน กีฬาลาน เคารพธงชาตินะครับข้างหน้านะครับเดี๋ยวทะลุเข้าไปกองลอยนะครับเดี๋ยว